ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาบอกวิธีนะครับในการป้องกันดูแลรักษาเลยสำหรับคนที่ไม่อยากเป็นต่อมลูกหมากโตหรือคนที่เป็นไปแล้วเนี่ยเราจะมาดูแลป้องกันยังไงนะครับสองวิธีด้วยกันเทคนิคแรกครับอาหารการกินต้องเน้นประเภทลดกระบวนการอักเสบของต่อมลูกหมากโตครับห้าอาหารที่จะมาแนะนำทุกๆคนนะครับหนึ่งครับเมล็ดฟักทองครับเน้นรับประทานในรูปแบบสารสกัดเมล็ดฟักทองได้จะยิ่งดีครับจะอุดมไปด้วยน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับที่ชื่อว่าไฟโตสเตอรอลนะครับจะป้องกันภาวะต่อมลูกหมากโตได้ดีมากช่วยขับปัสสาวะป้องกันการเกิดนิ่วและมะเร็งกระเพาะปัสสาวะด้วยนะครับป้องกันต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบในผู้ชายนะครับช่วยปรับระดับฮอร์โมนเพศชายที่ได้จากลูกอัณฑะนะครับให้อยู่ในระดับปกตินะครับและลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากจะช่วยยับยั้งการเปลี่ยนฮอร์โมนเพศชายนะครับไปเป็นไดไฮโดรสเตอรอลที่เป็นสาเหตุของผมร่วงในเพศชายครับและต่อมลูกหมากโตครับเห็นไหมครับโอ้โหคุณประโยชน์ของเมล็ดฟักทองครับและอาหารตัวที่สองนะครับเมล็ดแฟกครับถ้าเราทานเป็นผงเมล็ดแฟกก็ได้จะยิ่งดีมากครับผงเมล็ดแฟกเนี้ยมีคุณสมบัติพิเศษครับที่จะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากครับมันจะมีส่วนประกอบของสารสำคัญอยู่สองตัวครับกรดไขมันโอเมก้าสามครับจะช่วยยับยั้งการเติบโตของเนื้องอกครับและสารตัวที่สองครับที่เจอในเมล็ดแฟกก็คือสารลิกแนนนะครับซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระครับที่จะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับที่เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนในร่างกายครับและอาหารตัวที่สามนะครับเปลือกกล้วยหรือผงกล้วยนั่นเองนะครับมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากและจุดเด่นนะครับก็คือมันจะลดกระบวนการอักเสบได้ดีมากๆครับและอาหารตัวที่สี่ครับมะเขือเทศครับเพราะในมะเขือเทศมันมีสารสำคัญที่ชื่อว่าไลโคปีนมันจะลดการเจริญเติบโตนะครับและลดกระบวนการอักเสบในต่อมลูกหมากอาหารที่ห้าครับก็คือซิงค์หรือสังกะสีนั่นเองนะครับมันจะมีอยู่ในผักผลไม้นะครับซึ่งถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะครับที่นิยมทานผักผลไม้นะครับก็จะได้แร่ธาตุสังกะสีตัวนี้นะครับในปริมาณที่เยอะครับถ้าทานในรูปแบบอาหารเสริมได้จะยิ่งดีมากครับเพราะในรูปแบบสังกะสีนะครับผมแนะนำนะครับให้ทานในรูปแบบที่ชื่อว่าซิงค์เมไทโอนีนกับ zinc amino acid chelate นะครับสองรูปแบบนี้จะดีมากร่างกายจะดูดซึมและเอาไปใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมันจะช่วยในเรื่องของการทำงานของต่อมลูกหมากนะครับให้ทำงานได้ดีนะครับเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้กับผู้ชายนะครับลดภาวะต่อมลูกหมากโตอีกด้วยครับและผมมั่นใจครับถ้าเราทานอาหารทั้งห้าชนิดนี้อย่างต่อเนื่องทุกวันนะมันจะสามารถป้องกันการเกิดภาวะต่อมลูกหมากโตตอนที่เราอายุ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีขึ้นไปนะครับรวมถึงคนที่เป็นแล้วนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นแล้วก็ต้องยิ่งทานนะครับก็จะได้ลดภาวะ ต่อมลูกหมากอักเสบนั่นเองนะครับเทคนิคที่สองก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราครับคือหนึ่งก็คือกั้นปัสสาวะครับแน่นอนครับผู้ชายคนไหนที่ชอบกั้นปัสสาวะถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆครับนั่นจะยิ่งเป็นตัวเร่งครับกระตุ้นให้ต่อมลูกหมากเราโตและเราอักเสบครับรวมถึงคนที่ชอบดื่มน้ำน้อยๆแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับไม่ได้เลยยิ่งส่งผลทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยมันอักเสบครับอันที่สองพฤติกรรมที่สองครับที่เราต้องปรับเปลี่ยนนะครับก็คือในเรื่องของความเครียดครับการพักผ่อนต่างๆคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดครับที่ทำให้เซลล์ในร่างกายเราเกิดกระบวนการอักเสบขึ้นมาครับไปกระตุ้นทำให้ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันยิ่งโตมันยิ่งอักเสบครับอันที่สามครับก็คือในเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์อันนี้ต้องงดครับหรือต้องดื่มให้น้อยที่สุดเพราะการที่เราดื่มแอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปกระตุ้นทำให้เซลล์ในต่อมลูกหมากนะครับมันอักเสบครับรวมถึงคนที่ชอบดื่มกาแฟคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนครับเราจะต้องลดปริมาณการดื่มคาเฟอีนลงครับสุดท้ายครับเราต้องหมั่นออกกำลังกายครับเพราะการที่เราออกกำลังกายเนี่ยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขไปช่วยลดการอักเสบนะครับในต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดีครับจากทั้งสองเทคนิคนี้นะครับถ้าเราสามารถทำตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราจะสามารถป้องกันการเกิดโรคต่อมลูกหมากโตรวมถึงป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากครับคนที่เป็นภาวะต่อมลูกหมากโตอยู่แล้วนะครับก็ต้องทำสองเทคนิคนี้ครับต่อมลูกหมากที่โตที่มันอักเสบเนี่ยมันจะหดเล็กลงมันจะลดการอักเสบลงและเข้าสู่ภาวะปกติครับเชื่อผมครับแค่สองเทคนิคนี้ครับ